โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Free Fire ทุกคน วันนี้เราก็จะมาแคมป์ เล่นจัดอันดับแล้วก็มาแคมป์ เอ่อ ในความรู้สึกน่าจะมีคนแคมป์อยู่ กี่คนมาเดี๋ยวดูกันนะ ประมาณหนึ่งคนใช่หนึ่งคน แล้วเขานอนนะ เราเราก็จะไม่ทำอะไรเขา ให้เขานอนแคมป์ไปแล้วเปิดพัดลมก่อนร้อนมาก ถอดกรอบไว้เขาเราใส่ เราก็จะกระโดดดีกว่านะ ปิดเน็ต แล้วก็เปิดนะคะทุกคน อ่า ถ้าปิดเน็ตกระโดดเลือดจะไม่ลดนะทุกคน มันจะมีโอกาส หรือไม่มี อย่างเงี้ย บางทีมันก็เด้งมาอย่างงี้ แล้วก็ให้ทำใหม่อีก อืม แล้วก็เปิดแล้วก็กระโดดเหมือนเดิมอะ แล้วเราก็วิ่งตามปกติเลยเดี๋ยว แล้วก็รอเน็ตเป็นไม้ไง เน็ตมาละ แล้วก็เก็บของ อุ้ยมีคนมีคน ไม่เห็นเราไหมทุกคน เอาเราย่อก่อนแล้วกัน มันไม่เห็น ไม่ไม่เห็น โชคดีไป ไม่เห็นหรือมันไม่เห็นเนี่ย เอา ตาบอดไหม เราจะไปหาปืนนะทุกคน ฝีมืออาจจะไม่ได้ระดับเทพ แต่ก็ เก่งอยู่นิดนึง นิดนึงนะทุกคน ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามนะคะทุกคน กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด อ่า รับชมคลิปต่อไปเด้อ ไม่มีลูกซองเลยอะ ต้องการลูกซอง ซองควงกับกระสุนลูกซอง ใช่ปะ อุ้ยคนคนคน เอ๊ะลากหัวไปดิ skill ที่เราเอามาก็จะเป็นของไฮยาโตะ แล้วก็อ่า อะไรชื่ออะไรนะ ที่ อ่า ปืนลูด ปืนชาร์จอะ เวลายิงมันก็เลือดเพิ่ม แล้วก็ของตัวละคร อ่า ดวงตา ที่แบบ ยิงแล้วมันก็จะ ลดความเสียหายของตัวอะไรนี่แหละ จำไม่ได้แล้ว เก็บของไปเรื่อยๆ มีคนมีคน มันไปไหนละ อ๋อ เข้าบ้านนี้ก็ดีสิ อ๋อ ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง อ๋อ ใครบอกให้ยืนนิ่งอ่ะ แล้วก็มาขโมยของสิ เรายิงแล้วก็ขโมยของ เอ่อ ปืนกอซ่านี่ก็แรงพอๆกับ เอ เค เลยนะ มันก็แรงอยู่แหละ ทิ้ง เกาะพังเลยทีเดียวเชียว เราเราน่าจะยิงหัวเขานะเกาะจะได้ไม่ต้องพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนคน อืมคน มันแอบลอยหลังเรามาเหรอใช่ไหมเราก็อ้อมหลังสิ อาจจะดักเราตรงนู้นเราก็ดัก ยืนนิ่งอ้าวยืนนิ่งก็เจอไปดี หัวแตก ก็คือ ย้ำอีกครั้งทุกคน กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง แชร์เอ้ยไม่ต้องแชร์ เอ่อ บอกต่อๆกันด้วยนะว่ามาติดตามช่องนี้หน่อย <laughs> ช่องนี้ได้ยินดีต้อนรับเพื่อนนะทุกคน พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ว่าติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามให้กลับนะทุกคน ใครอยากให้เราโปรโมทช่องให้ก็ ติดตาม ถ้าใครติดตามมาแล้วก็เขียนลงใต้คอมเมนต์ว่าติดตามแล้วด้วยนะ แล้วก็จะได้ทำการกดติดตามกลับ แล้วก็หาของเพลินๆไป คนเหลือสิบสามคนละ ถ้าไม่รวมเราก็เหลือสิบ เอ้าเหลือสิบเอ็ดละ โอ้ลดไปจริง เราเจอ สโคปสี่ เอ้า โอ้นี่ไงสโคปสี่ คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่มีคนเลย คนหายไปไหนครับน้องๆ น้องๆพี่ๆ คนหายไปไหน โอ้โห คือแบบ แมปยังใหญ่อะ แล้วคนก็คือหายไปหมดเลย ถ้าเห็นภาพไม่แหลกก็ขออภัยด้วยนะคนพอดี เล่นในโทรศัพท์แล้วก็ปรับกราฟิกสูง สูงทุกอย่างเลย มันก็เลยมีเงา มีอะไรเงี้ย ใต้ล่างนี้มีคนไหมไม่มี วิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคน เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น เอฟ เอฟ ที่ตามหารถอยู่ตอนนี้ไม่มีเลย แล้วก็จะกินเห็ดสักหน่อย เห็ดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นั่นไงรถ โอ้โห วง วง ดูวงสิ วง ทำไมแมปจำดับแถบนี้เขาไม่เขียนว่า แมปจำดับเหมือนแต่ก่อนอะ คือเรางงไง คือแบบเป็นคนชอบลืมว่าเอ้ยเล่นโหมดอะไรวะอะไรเงี้ย เราจะขับตุกตุกสามล้อเพื่อไปหาคนนะคะ พอเห็นคนปุ๊บแล้วเราก็กระโดดลงรถแล้วก็ยิง หรือว่าชน ขับเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุด เราเจอรถบิ๊กฟุตใช่ไหม แล้วก็รถตุ๊กตุ๊กอีกคัน เราขับไปสักน้อยจักน้อย แล้วเราก็จะลงเขาไปเลย เฮ้ย เห็นคนเห็นคนเห็นคน ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ ใช่เลยคนละเมื่อกี้น่ะ แต่เราขอแลกของก่อนที่จะไปยิงคนละกัน ไม่มีไอวอล มีเหรียญอยู่สี่เหรียญนะตอนนี้ แลกที่จับนี้ไป ยังไงเจอศัตรูเจอศัตรู ยิงปืนล่อสักหน่อย จังหวะนี้ไม่โดนหัวได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงตีนคน มีคนอยู่แถวนี้แน่นอนเลย มันต้องอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ยังไงล่ะ ออกมา ออกมา โอ้ย ตายยังเขียดเลยอ่ะ